สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่าไทย หน้าปกมันก็คุ้นๆน่ะแต่ว่าถ้าเป็นของคนไทยนะครับผมชอบเข้าไปสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ แต่มันคล้ายๆนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะคล้าย Brookhaven หรือเปล่า เอ๊ะเข้ามาหน้าจอบั๊กเลย เป็นแววไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีโอเคหายแล้วแล้วทำไมมันเงียบจัง โอ้ยไม่มีเสียงอะไรเลยโอ้ยนี่มันซากอะไรวะเนี่ย ซากอะไรอะทำของเมืองไทยเหรอโอ้โห โอ้โหอันนี้หนัก อันนี้คือหนักมากดูดิใครมันเอารถมาประกบคู่กันแล้วตั้งแบบนี้วะเนี่ย นี่มันเกิดสงครามกลางเมืองเหรอ โอ้ยมีเสียงปืน โอ้ยมะพร้าว อันนี้อะไรนะเซนอิสึ เอ้ยแล้วนี่ใครวะเนี่ย เซนอิสึแล้วทำไมใน Brookhaven มันมีเซนอิสึด้วยวะเนี่ย โอ้ยแหลก โอ้ยแหลก โอ้ย ออกไปจากตรงนี้ก่อนนะ รู้สึกว่ามันแหลกว่ะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ แล้วทำไมพวกนี้มันเลือดหมดตัวทุกคนเลยวะ เอ้ยไม่ใช่นี่มันชิโนบุมึงมาจากไหนเนี่ย อันนี้พวกใครเอ้ยหูมันแหลกจังเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะโพลิส สถานีตำรวจตำรวจช่วยผมด้วย ตำรวจช่วยผมด้วยมันแหลกเหลือเกินโอ้ย อันนี้มันแหลกเองนะโทรศัพท์ผมเล่น Roblox มันไม่แหลกหรอกผมปรับ ผมปรับภาพต่ำสุดทุกครั้งนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ แต่รับปืน ปืนอะไรอ่ะ ไม่ได้ปืนอะไรอ่ะ โอ้โห ยิงทีหูแตก ลดเสียงเลยยิงทีหูแตกนะ แต่ผมอยากได้ปืนอื่นอ่ะ เอ เค ใน Brookhaven ตรงนี้มีฮอเปล่าเพราะโอ้โห มีการโบกปูนซีเมนต์ด้วย งั้นไปที่อื่นดีกว่า เบิกรถสักคันไหม แล้วมันเบิกรถยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไงผมได้รถแล้วเอาคันนี้ดีกว่าคันนี้มันน่าจะออกง่าย ได้ เฮ้ยรถเฮ้ยรถเขาขี่ง่ายอยู่นะเนี่ย โอ้ยรถดิฟรถดิฟโอ้ยแหลกอ่ะโอ้ย เฮ้ยทำไมมันนี่มันก๊อป map Brookhaven แล้วเอามาวางเลยปะเนี่ย โอ้ย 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 เดินไปน่าจะไวกว่านะ แต่ขอขี่รถก่อน อือหือลำบากจังวะ โอ้ย เดินเถอะ ลุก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 เดี๋ยวผมเดินไปดีกว่า อยากดูข้างบนว่ามันมีอะไร ทำเป็นเล่นนะ แป๊บเดียวคนเล่นเป็นแสนน่ะ เฮ้ย คิดใช่อย่างที่ผมเห็นไหม เซเว่น เค เอฟ ซี <laughs> เออ สมก็เป็นไทยแลนด์จริงๆเว้ย อันนี้อะไรอ่ะ แมคโดนัลล์ เฮ้ย ผมเข้า เค เอฟ ซี ได้ไหม เดี๋ยวนะ เห็นแล้วแป๊บๆ อันนี้รูปอะไร อ๋อ รูป เค เอฟ ซี งั้นผมเข้า เค เอฟ ซี ดิ ไม่มีคนขายอ่ะ ห้องน้ำ โอ้ย เขาทำดีอยู่นะเนี่ย อันนี้รูปผู้พัน ผู้พัน เค เอฟ ซี เฮ้ย เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูทุกร้านเลย แต่ขออภัยในการกระตุกแหลกๆของมันด้วยนะครับ คงจะไปที่เซิร์ฟนะ เฮ้ย ทำไมมันหน้าตามันเหมือนร้านเมื่อกี้เลยอ่ะ โอ้โห เหมือนทุกประการเลย งั้นไปร้านต่อไปแล้ว รถคันนี้ใช้ได้ไหมอ่ะ โอ้ย รถกระเด้ง ดู รถมันค่อยๆสโลว์ด้วย จะสโลว์ทำไมอ่ะ เอ้ย ขี่ได้ด้วย แจม แจมเลย รักเลย เอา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 แล้วโอ้ย เดินดีกว่า ไม่ใช้เอางอนแล้ว ไหนขออ่านป้ายหน่อย พาร์คแลนด์กับ ด็อก โอ้ย บิ๊กซี ใครไม่รู้จักมั่งบิ๊กซี แต่ทำไมบิ๊กซีมันมืดจัง เหมือนจะเข้าไม่ได้นะบิ๊กซีอ่ะ โอ้ จังหวัดไหนก็มีนี่ เซเว่นอีเลฟเว่น เผลอๆแม่งเปิดชนกันด้วยเซเว่นอ่ะ แบบชนกันเลยนะ ผม ผมเห็นอยู่ แบบประชันหน้ากันเลยเซเว่นทั้งคู่ มันจะแยกกันทำไมก็ไม่เข้าใจ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ Roblox ร้าน Roblox เหรอ ร้าน Roblox ขายอะไรอ่ะ โอ้หยิบไม่ได้เหรอ อันนี้ ทาโก้ ทาโก้ โอ้ ผมชอบมากเลยทาโก้ เวลานี้มีคนขายด้วย หวัดดีคนขาย เอาทาโก้มาเดี๋ยวนี้นะเว้ย เฮ้ย มึงจะเอามาดีๆไหมฮะ เอามาส่งมา นี่อ่ะ นี่อ่ะ โอ้ ขอโทษครับ แม่งเป็นคนเหล็กแน่เลย มันน่าจะเป็นคนเหล็กนะครับ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ โอ๊ก โอ๊กที่มีแต่แบบของขายเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวขอรีกระสุนกันนะ เนี่ยผมจะพาทัวร์ โอ้ยนี่ไงเจดี โอ้ยแล้วคนไทยโอ้ยทำมาดีทำมาดี อันนี้ท้าวเวสสุวรรณปะเนี่ย ไหนนะครับมาดีอะทำมาดีแล้วแล้วแล้วรถดับเพลิงมาทำอะไรแถวนี้วะ เฮ้ยมีพระไหม ในโบสถ์ต้องมีพระนะ นี่กระโดดเข้าหน้าต่างโบสถ์ครับอ้าวโหไม่มีพระ ไม่มีพระอ่ะโอ้โหถ้ามีพระนะ แล้วใครแอดผมมาวะขออ่ารับก็รับ สักอะไรจะทำของชนเผ่า อันนี้คืออะไร โรงแรมสบายใจร้านอาหารเช้าร้านอาหารโรงแรม ตกลงเป็นโรงแรมหรือร้านอาหาร เอ้ยเดี๋ยวนะ มัสยิด มัสยิดกลางบุ๊กเฮเว่น มัสยิด เฮ้ยเดี๋ยว ในบุ๊กเฮเว่นมันไม่มีอ๋อ เดี๋ยวขอเดี๋ยวผมผมขอเข้าไปหน่อยนะครับ โอ้เขาใช้ภาษา เอ่ออันนี้น่าจะเป็นภาษามาลายูป่ะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรอ่ะ โอ้โอ้ยดีอ่ะประเทศไทยต้องมีทุกศาสนาอยู่แล้วนะครับเขาอยู่อยู่ร่วมด้วยกันได้อยู่แล้วสมแล้วที่เป็นประเทศไทย แต่ว่า ผมออกไปก่อนดีกว่าเอารถเข้ามาทั้งคันมันดูไม่เหมาะสม กูก็พุ่งเข้ามาเลยไอ้บ้า <laughs> พุ่งรถเข้าไปเลยบ้าบอ เฮ้ยตรงนั้นผมเห็นบ้านสองชั้นด้วยเดี๋ยวเราไปดูบ้านสองชั้นกัน เนี่ยสไตล์สไตล์ชนบทเลยเนี่ยบ้านบ้านสองชั้นพวกเนี่ยผมเคยอยู่นะบ้านสไตล์แบบเนี้ย บอกเลยว่าก็เย็นอยู่ ชึบชึบค่อยๆเลี้ยว จะพามาดูมันมีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีจะได้ปิดคลิปหนีอ่ะ แต่ถ้ามีก็จะ พาดูเลยทั่วๆนะครับ เฮ้ยมันจะมีรถอยู่ทุกที่จริงๆเลยเหรอ รถคันนี้กลับหัวซะด้วย อ่ะย้อนกลับมาที่ตึกนี้อีกแล้วอ่ะ ไอ้ตึกนี้เหมือนคืออะไรอ่ะอ่านไม่ออกว่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ อันนี้คืออะไร ห้องพักพิงเจ้าของแมปโอ้ยเป็นเจ้าของแมปเหรอถึงจะเข้าได้เหรอ โอ้ย อ้าว แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ไม่มีประตูด้วยนี่ เป็นไงเจอลูกแมปเข้าไปเจ้าของแมปลืมสร้างประตูเอาไว้ นี่มันห้องบ้าเลยนะมันรกจัง แล้วเปิดแล้วมันเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย โอ้ยนี่มันห้องหรือรังหนูเว้ยมันรกจังเลยเนี่ย บ้านเจ้าของแมปมันจะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพุ่งลงไปเลยเนี่ย ไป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 เลยพุ่งราคาเซเว่น นี่ตรงนี้เขาทำดีมากเลยผมชอบว่ะ นี่ตรงนี้ มายืนตรงกลางเลยนี่ ก็โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับแมปไทยนะครับใน Roblox เหมือนมันจะเพิ่งมีหรือมันมีมานานแล้วผมก็ไม่รู้นะครับแต่มันแต่ผมเพิ่งมาเห็นนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็นแมปอะไรใน Roblox นะครับหรือใครอยากให้ผมเล่นแมปอะไรหรือเกมอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะถ้าผมเล่นได้ผมก็จะเล่นให้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย